ก็สำหรับสายฟรีที่ทุกคนรอคอยนะครับขึ้นรูปมานี่เลยวันที่ 4 เวลาเที่ยง สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะวันนี้ Free Fire อัปเดตกิจกรรมอีกแล้วนะครับซึ่งจองนะครับสิทธิ์ขั้นสูงรับกระทะไปเลยนะครับแล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงมาให้จองแล้วนะครับ29ถึง31 มีนานะครับก็3 วันนะครับผมวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้พี่บอมมาสอนรับของฟรีนะครับยกเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับถามว่าของฟรีเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็ ฟังต่อจากนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปฟังคลิปนะครับผมพี่บอมมีแจกเพชรนะครับไปดู โอเคแจกเพชรเสร็จแล้วอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจแล้วก็ ดู stream ได้นะครับทุกวันนะครับ live stream ทุกวันเลยนะครับในแฟนเพจนะครับแล้วก็เวลานะครับ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับแต่วันนี้น่าจะมาเช้าหน่อยนะครับก็มาติดตามได้แล้วก็ วันอื่นๆจะมาตอนเช้าด้วยนะครับตั้งแต่วันที่1 เมษาเป็นต้นไปนะครับในแฟนเพจที่พี่บอมขึ้นไว้ตามหน้าจอเลยนะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับผมเนาะโอเคครับผมวันนี้ก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับเราไปดูกันก่อนละกันนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับซึ่งให้เรามาจองกันแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ 1,000 เพชรพี่บอมเพชรยังไม่เข้าเลยทุกคนนะครับแต่ก็รอไปนะครับก็กระทะนะครับ ถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับสวยมากๆเลยเป็นค้างคาวนะครับเอฟเฟกต์สีแดงนะฮะสวยมากๆนะครับ โคตรสวยเลยแล้วก็ชุด หล่อเท่นะครับทุกคน เฮ้ย ทรงผมก็เท่เลยอ่ะ โอ้ยทรงผมแรแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแยกชิ้นส่วนได้ไหมนะครับเรามันมาก่อนนะครับ จัดไปนะฮะแล้วก็ชุดผู้หญิงก็สวยเหมือนกันนะครับ โอ้โหทุกคน ใครไม่จัดพี่บอมจัดอ่ะบอกแค่นี้แหละนะครับ ภาพปิดโปรงปิดผู้ชายพี่บอมโคตรชอบเลยโคตรชอบทรงผมเลยอ่ะแล้วก็ชุดคลุมอ่ะเป็นค้างคาวนะครับ โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะแล้วก็มีท่าทางด้วยที่พี่บอมทำคลิปลงไปใน TikTok นะครับผมนะประมาณนั้นนะครับ free order นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างเช่นกิจกรรมสายฟรีหรือว่าสายเติมกิจกรรมใหม่ไททันเนี่ยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 อะไรประมาณนี้นะครับก็ เราก็ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยได้มา1อันสุ่มไป 2,000 เพชรนะครับได้มา1กล่องนะครับก็ยากมากๆเลยนะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับก็ กิจกรรมสายฟรีนะครับก็อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับรับของฟรีแต่ซึ่ง ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วนะฮะประมาณนั้นแหละนะครับทุกคนแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมสายฟรีนะครับตรง เปิดคลังสินค้านะครับก็สามารถมาเล่นหรือว่ามาซื้อได้นะครับเขาเรียกว่ามาซื้อนะครับอีก3วันนะครับก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วมาจับจองกันได้นะครับก็เสื้อไอซุด174เพชรเองนะฮะก็มาซื้อได้นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับสายฟรีที่ทุกคนรอคอยนะครับขึ้นรูปมานี่เลย วันที่ 4 เวลาเที่ยงเป็นต้นไปย้ำวันที่ 4 นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับวันอาทิตย์นะครับผมก็อีก 5 วันนะครับ ก็รอเลยรับทุกอย่างที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ มีสิทธิ์ได้ทุกคนก็คือได้ทุกคนแล้วแหละนะครับ ก็ตามนี้พี่บอมจะอธิบายนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นกิจกรรมทางเว็บนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมทางด้านที่เราดู live stream นะครับ ทุกคนโอเคไหมมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ แต่เอาง่ายๆคือให้เราดูทาง YouTube ใช่ไหมเสร็จปุ๊บนะฮะถ้าใครดูในคอมจะได้เปรียบนิดหนึ่งนะฮะทุกคนก็ พี่บอมจะให้ดูรูปนี้นะครับก็ขอปิดรูปนี้ก่อนนะครับ ดูรูปนี้นะครับนี่นะครับ รับชมผ่านทางเว็บอยู่บ้านก็ได้รับไอเทมฟรีจัดเต็ม 17 ล้านไอเทมและของฟรีเมียมนะครับ ก็เห็นไหมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแตกต่างกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่เว็บ Garena World นะครับ in.th เท่านั้นนะครับ ก็ ลิงก์อ่ะเดี๋ยวพี่บอมวันนั้นอ่ะวันไลฟ์สดเดี๋ยวพี่บอมก็ไปดูเหมือนกันเดี๋ยวพี่บอมจะแปะให้นะครับ แต่ของรางวัลค่อนข้างเยอะ มีทั้งเสื้อมีทั้งตุ๊กตานะฮะแล้วก็ทางด้านซ้ายมือเอ้ยขวามือทุกคนเห็นไหม มีชุดปลาหมึก ชุดช้าง แล้วก็เป็นเหรียญเป็นตราครับผมแล้วก็ตราอะไรประมาณนั้นนะครับนะครับ ก็โดยรวมนะครับ ของตรงนี้ดีกว่านะครับผมอ่ะพูดถึงแล้วมันจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เว็บไหนพี่อ่ะผมจะขึ้นตรงเว็บให้ดูนะครับมา ตรงนี้เลยจำได้ไหมเว็บ Pixel นะครับ ทุกคนก็เอาง่ายๆคือสร้างง่ายๆเลยเนี่ยสร้างมั่วๆไปเลยอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ติ๊กติ๊กติ๊กไปให้เสร็จแล้วก็ไปแชร์หน้าเฟซของตัวเองให้สำเร็จนะครับนี่พี่บอมก็ทำการแชร์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะพี่บอมแชร์ละนะพี่บอมก็ขอไปหน้าเฟซของตัวเองนะครับปุ๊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 บ เดี๋ยวให้ดูนะครับพี่บอมแชร์ไปละนะครับ แชร์ไปเยอะมากนะครับ แชร์ไปเยอะมากนะครับ นี่ก็แชร์นะครับ นี่ก็แชร์นี่นะครับ นี่ก็แชร์เหมือนกันนี่เห็นไหมแชร์ไปแล้วแบบนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายไหมนะครับ แค่แชร์แบบนี้แหละนะครับ จบๆนะครับผมจบๆไปนะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ภารกิจนะครับมันก็จะมีภารกิจให้เราทำแล้วก็สะสมโทเค็นตรงนี้เป็น Garena พี่บอมมี 85 เห็นไหมทุกคนอ่ะก็ รับชม stream วันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 นั่นแหละเนี่ยก็เขาก็บอกก็อยู่เนี่ยของวันที่ 4 เมษาอะไรประมาณเนี้ยรับชมครบ กี่นาทีได้รับโทเค็น ตามนี้อ่ะเอาเป็นว่าเรารับโทเค็นเสร็จปุ๊บครบ 300 นาทีก็คือ เราดูครบ 2 วันนั่นแหละง่ายๆนะครับ แล้วเราก็มาดูตัวกิจกรรมนะฮะแล้วก็แลกของรางวัลนะฮะมีทั้ง ROV Free Fire Call of Duty FIFA Online 4แล้วก็ Fairy Tail นะครับเราไม่สนเราสนแค่ Free Fire นะครับ 5,000 นะครับได้ทั้งเซตเลยนะครับก็ทุกคนเห็นไหมทุกคนน่าจะเห็นที่หน้าจอนะครับได้ทั้งเซตแต่รูปมันไม่ชัดเนาะ ได้ทั้งเซตเลยนะ3,500นะครับเป็นตุ๊กตานะฮะ 2,000 จะเป็นกระเป๋าของ Free Fire นะครับโคตรเท่แล้วก็ 1,700 นะฮะจะได้เสื้อนะครับผมแล้วก็1,400เป็นแมส Free Fire นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับของรางวัล costume นะครับ 1,000 เห็นไหมมีตัวละคร4ตัวรับเข้ากระเป๋าตัวเองนะฮะแล้วก็นี่ costumer นะครับนี่เลยเห็นไหมที่บอมบอกนะครับตรงปกที่ทุกคนรอคอยนะครับเห็นไหมโอ้โหของเพียบเลยนะครับโอ้โหใครไม่ดูคลิปนี้บอกเลยว่าพลาดหนักๆนะครับผมแล้วก็นี่ครับเสื้อชุดอะไรเพียบเลยนะครับของรางวัลเพียบนะครับไม่ได้มีแค่เกมเดียวนะมีทั้ง ROV Free Fire Call of Duty FIFA Online 4 Fairy Tail นะครับเยอะมากแต่เรามาเจาะตรงที่ Free Fire นะครับเพราะว่าเราเล่น Free Fire ไงทุกคนนะครับอันนี้ เป็นของ Garena World แล้วก็ทาง Garena Free Fire นะครับยังไงก็อย่าลืมมาดูนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งวันที่ 4 เมษายนนะครับผมนะฮะ รับชมกันได้นะครับทุกช่องทางแต่ให้เรามารับชมตรงที่ Garena World นะครับในเว็บนะครับผมพี่บอมก็ปะเว็บให้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็มาดูในเฟซพี่บอมก็ได้มาติดตามในเฟซพี่บอมก็ได้พี่บอมมีอะไรพี่บอมจะโพสต์บอกตลอดนะครับผมยังไงก็เจอกันได้นะครับวันที่ 4 นะแล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้ stream แล้วก็ stream ทุกวันนะครับอยู่ในแฟนเพจของพี่บอมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจกันด้วยแล้วก็มาดูกันได้นะครับ ถ้าคนดูเยอะพี่บอมจะสร้างห้องทุกวันนะครับวันละ1เกมแจกไปเลยวันละ450 เพชรนะครับก็ถ้ามาดูเยอะก็จะแจกเยอะนะครับมาดูน้อยก็จะแจกน้อยนะครับตามนี้ละกันนะครับยังไงก็มาดูกันเยอะๆนะครับสำหรับ stream เนาะสำหรับวันนี้คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็แชร์ให้เพื่อนดูไลค์ให้เพื่อนดูไม่ชอบไม่เป็นไรกด dislike ก็ได้แต่ก็ขอให้คอมเมนต์มานะครับไม่ชอบอะไรส่วนไหนนะครับไม่ตรงอะไรยังไงคอมเมนต์มาครับผมจะได้ปรับไปแก้ไขนะครับถ้าชอบจริงๆก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบติดตามนะครับแล้วก็แชร์ไปให้ทุกคนเห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะสำหรับคนที่เล่นเกม Free Fire ผมรักเกมนี้นะครับก็เลยตั้งใจทำให้ทุกคนดูนะครับผมนะฮะของจริงนะครับไม่ได้โกหกไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้ใช้ใส่ตัวแสดงนะครับพี่บอมแสดงเองนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆแล้วก็กดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับของฟรีเยอะขนาดนี้ใครจะไม่เอาใครจะไม่รับโอ้โหบ้าตายนะครับประมาณนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายและสวัสดีครับเจอกันใน stream นะครับทุกคนรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ